ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ครับมื้อนี้ก็สิมาลงเลข ดับล่างเนาะครับ ดับล่าง26คู่ ไปกลับ52คู่ครับ ที่เหลือก็จะเป็นเลขเด่นครับ เหลือเด่นอยู่4คู่ครับ เอาเลขดับ52คู่ มาตัดเลขเด่นก็สิเหลืออยู่4คู่ตรงครับ ครับก็มาเบิ่งกันเลยครับ ดับล่าง วันที่ ดับล่าง26คู่ครับ ครับ26คู่26คู่ ไปกลับด้วยครับ26คู่ กลับด้วย ครับดับล่าง26คู่ไปกลับ1 ตุลาเนาะครับเนาะที่1 ตุลาเนี่ยครับ68 1 ตุลาอยู่มองนี้ด้วยครับ5 4 6ครับ48 41 42 4 4 2 6 8ครับ 2 3 4 5 6 1 6 1ครับ 6 2 8 1 82 12 2 06ครับ 07 08 09 67 69 78 79 89 15 45 45 56 58 02 02 2 02 05 25ครับ ดับ25คู่ครับเอ้ย26คู่ ดับ26คู่เด้อครับ ไปกลับ ไปกลับ ดับ26คู่ครับไปกลับเด้อครับเด้อ ผมลงไปงวดที่แล้วคลิปแรกเนาะครับเนาะเด่น06กับ06กับยังนี่แหละครับจำบ่ได้แต่ว่าเพื่อมันดับบ่อยู่นะครับเนาะ ซื้อไว้คือเก่าครับ อันนี้เป็นเลขดับสูตรใหม่ครับ เหลือเลขเด่นครับ เด่น72 74 94 01 03 92 นะครับ อันนี้เป็นเลขอันนี้เด่นได้ครับนี่เหลือดับแล้ว ตัดดับแล้วครับ เหลืออยู่6คู่ เหลืออยู่6คู่ครับ เหลืออยู่6คู่ เด่นครับ เน้น4คู่ครับ72 74 94 92ครับ เด่นนะครับเนาะ เด่น74 7 72 74 94 72ครับ อันนี้แต้ม9 9กับ1นะครับเนาะ เน้นครับ จุดเน้นก็จะมี แต้ม9 72ครับ เรือ2 W นะครับเนาะวันนี้2กระดับเนี่ยครับเรือ W ครับ72 74 94ครับ3คู่ตรงครับ แต่จริงๆมันเด่น4คู่นะครับเนาะเน้นให้3คู่ครับมัน72 74 94 92ครับ แต่ว่าเลข2นี่มันก็ติดดับเนาะครับเนาะเพื่อมัน W ครับกัน W สิมา92มา72กับ92ครับถ้า2 W ถ้า2 W 74 94ครับ ถ้า2 W มา74 94ผมก็เลยเด่นเน้นให้72 74 94ครับ นี่ครับเป็นจุดเด่นครับ จุดเด่น นี่ครับ อันนี้เป็นเลขดับด้วยครับข้างบนนี่ดับไปเลยครับ บ้านชีดับอยู่บ่เนาะครับเนาะ ดับอยู่ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งได้อครับ เด่น72 74 94 01 03 92ครับ 01 03 92สุดเด่นสุดเน้นสุดฟันธงครับมี72 74 94ครับ72 74 94ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับ อันนี้เป็นเลขดับคู่เนาะครับเนาะอันดับ10ดับหลัก10ดับหลักหน่วยก็ต่างหากเนาะครับเด่นหลัก10หลักหน่วยก็ต่างหากครับอันนี้เฉพาะเลขดับครับ เหลือดับก็จะมีอยู่6คู่ครับ สุดเด่นก็จะมี72 74 94เนาะครับเนาะ เป็นสุดเด่นครับสุดเน้นครับ ส่วนที่ผมลงไปแถวก่อน ลง นี่ครับ เด่นล่างลงไปคลิปแล้วครับเด่นหลัก10เด่น079ครับ หลัก10หลัก10เด่น079หลักหน่วยเด่น683ครับ จับคู่แล้วกันจับสุดเด่นได้06 03 76ครับ แต่ว่ามันมาติด ดับเนาะครับเนาะเครื่อง W ครับส่วนแต้มก็ยังคือเก่าครับ อันพวกนั้น W ก็จะมา06 03 76นี่แหละครับ06 08 03 76 78 73 96 98 93ครับก็จะมาผมนี่เนาะครับเนาะถ้า W ครับ ถ้า W ก็จะมา พวกนี้ครับ ก็จะมานี่ครับ ถ้ารับอยู่ก็จะมี72 74 94ครับ ที่ผมลงไปคลิปแรกมีเด่น06 06 03แต่06ติดดับนะครับเหลือ03แล้วก็76 76ก็ติดดับครับ ครับมาเปลี่ยนเป็น72ครับครับ ที่แล้วนะครับ 06 03 76อันนี้คือคลิปแรกคลิปเก่าครับเนาะครับคลิปเก่าคลิปที่ลงประจำเนาะครับ มีเด่น10เด่นหน่วยครับ แต่ว่าคลิปสุดท้ายนี่เป็นเลขดับครับ เลขดับ เป็นเลขดับ นี่ครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งได้ครับแคปหน้าจอครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงส่ำนี้เนาะครับเนาะขออวยพรพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนจงโชคดีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เบิ่งคลิปให้จบบ่ข้ามโฆษณาเนาะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ